สวัสดีครับ มาพบกับ อย่างนี้ต้องฉลองอีกทีนะครับ ก็คือแอดมินผมพอดีผมแอดมินเบอร์ของ Thaisupport Group วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้า ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเกียร์ ตัวนี้เป็นใช้กับ Planetary Gear นะครับ เพิ่นว่าโดยปกติเนี่ยตัว Planetary Gear เราใช้ของยี่ห้อ LOC Gear นะครับผม เดี๋ยว พอดีลูกค้า มีมอเตอร์ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ DC brushless นะครับ ประมาณ 500 วัตต์ เพิ่ม frame size มันเนี่ย เท่าๆกับตัวเซอร์โวมอเตอร์ประมาณ700 750 วัตต์ แรงบิดก็ ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกับตัวประมาณ700 750 วัตต์ ดังนั้น Safety Factor ที่ใช้พอ มาดูแล้วเนี่ย เกียร์ตัว ไซส์ 90 ของ LOC เนี่ย น่าจะพอดีนะครับ <coughs> ผมก็เลยเลือก เป็นเกียร์รุ่นนี้ให้นะครับ LSR 90 งานลูกค้าจริงๆ จะใช้ ratio 1:20 ช่าง จัดการประกอบไปด้วยเลยก็ได้ครับ ครับผม หน้าแปลนตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆสังเกตได้นะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตได้เหมือนกัน ก็คือหน้าแปลนของเขาเนี่ย มันใช้สำหรับตัว เซอร์โว750 วัตต์นะครับ แต่เพิ่นว่าไอ้มอเตอร์ DC brushless เนี่ยมันเป็นทรงกลม พอเป็นทรงกลมเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะใส่ไม่ได้ละ โดยปกติเขาก็จะออกแบบไว้สำหรับ จริงๆ เกียร์พวกนี้เขาออกแบบไว้สำหรับใช้กับเซอร์โวมอเตอร์ทั่วๆไป 750 วัตต์ ทุกแบรนด์นะครับ ทุกยี่ห้อใกล้เคียงกันนะครับ แต่ทีนี้มันมีปัญหาว่า เอ้ยทำยังไง มันใส่ด้วยกันไม่ได้ ทางผมก็เลยให้ทีมงานทางทีมวิศวกรน้องช่างเนี่ยเขาก็ออกแบบ จะทำยังไงก็ได้ที่จะเอามาใส่ด้วยกัน แต่อีกอันนึงนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ตัวมอเตอร์ตัวนี้เนี่ย ทั้ง หน้าเป็นทรงกลม ไม่อำนวยความสะดวกที่จะเอามาประกอบกับมอเตอร์เลย นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวชาร์ปตัวนี้ก็สั้น ที่ลูกค้าซื้อมา แล้วก็น่าจะเอามีเหตุผลไปทำอย่างอื่น แต่เขาต้องการใช้เกียร์ เราก็เลยต้อง adapt เป็น ตัวชาร์ปขึ้นมาตัวชาร์ปตัวนี้คือมันจะต้องการชาร์ปที่ประมาณ19 มิลนะครับก็ไม่ใช่ประมาณนะครับคือ19 มิลนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงก็เลยให้น้องเขาออกแบบแล้วก็ โชคดีนึงก็คือตัวนี้เป็นเกลียวซ้ายนะครับ แล้วก็ เพิ่มคืออัตราทดของเพลา <coughs> ขนาดของเพลานะครับเพิ่มขนาดของเพลาขึ้นมา เพลาตัวนี้มันน่าจะเป็น อะไรนะ12 มิลนะครับแต่งานจริงๆเราต้องการ19มิลก็เลยโอเคน้องเขาก็เลยดีไซน์ เป็น19มิล อีกอันนึงก็คือ เขาก็มีตัว หนอน ไว้สำหรับ ยิง ให้แน่นขึ้นนะครับ นี่คือ นอกจากที่เราจะ จัดจำหน่ายเฉพาะเกียร์แล้วเนี่ยเราก็มีให้คำแนะนำนะครับผม ให้คำแนะนำ สำหรับลูกค้าหรือมีวิธีการ ทำยังไงในเมื่อมอเตอร์มันไม่อำนวยความสะดวกให้เข้ากับเกียร์ได้นะฮะแต่โอเคแหละ เราก็มีทีม ช่างที่คอย ทำยังไงให้เกียร์กับมอเตอร์ใช้งานด้วยกันเพราะว่าความต้องการของลูกค้าก็คือเขาต้องการที่แรงบิดที่สูงขึ้นแล้วก็เขาไม่ได้เขายอมรับได้กับความเร็วรอบที่มันลดลงนะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้า gearbox อีกอันนึงก็คือ reducer หรือ planetary reducer ก็คือลดการลดอัตราทดของความเร็วรอบนะครับ การลดความเร็วรอบนะครับไม่ใช่อัตราทดโทษทีนะครับ อีกอันนึงของ LOC ข้อดีอีกอันนึงนะครับก็คือว่าการ clamp เขาเนี่ยมัน clamp สองข้าง บางครั้งเกียร์หลายๆยี่ห้อหรือเกียร์ที่ดังๆในตลาดเนี่ยก็จะมีแค่บีบแค่ครั้งข้างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเกียร์ของ LC เนี่ยเขาออกแบบไว้สำหรับบีบสองข้าง ให้มัน balance กัน นะครับอย่าลืมนะครับว่าไอการที่เรา หมุนด้วยความเร็วที่ 3,000 รอบเนี่ยโดยปกติมอเตอร์เนี่ย servo motor มันวิ่งอยู่ที่ 3,000 รอบอยู่แล้ว การที่ยึดน็อตอยู่ข้างเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการไม่ balance ด้วยอันแรกอันต่อมาก็คือการ หนีบหรือการบีบเนี่ย clamp เนี่ยมันก็แค่ข้างเดียวมันไม่ได้แน่นมากแต่ LC เขามองว่าเอ้ยถ้างั้นทำให้อันแรกเลยคือทำให้เกิดการ balance เพราะความเร็วรอบของ servo motor ที่หมุนเนี่ยก็คือต้อง 3,000 รอบเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับดังนั้นก็เลยอันต่อมาก็คือมีสองข้าง หนีบให้แน่นนะครับผมหนีบให้แน่นมากๆ พอหนีบให้แน่นเสร็จแล้วเนี่ย หนีบให้แน่นมันก็สามารถที่ ข้างในเราก็มั่นใจแล้วว่ามันไม่รูดนะครับเพลาไม่รูด โอเคทีนี้ เวลาประกอบนะครับ มันก็จะมี อะแดปเตอร์เพิ่นว่าน้องเขาออกแบบอะแดปเตอร์เข้ามาเพราะว่ามันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับสังเกตนะครับ เราได้หนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ไม่ได้แล้วก็เพลาก็ไม่ได้ เพลาได้แล้วแต่หน้าแปลนของอะแดปเตอร์ไม่ได้ ทีนี้เขาก็เลยน้องก็เลยดีไซน์ว่าเอ้ยถ้างั้น ทำอะแดปเตอร์ขึ้นมาให้มัน ประกบได้นะครับ ซึ่งการดีไซน์พวกนี้ก็คือจริงๆทางโรงงานเขาก็ บางทีเนี่ย ถ้าเราสั่งเนี่ยทางโรงงานก็ผลิตให้ได้นะครับแต่บางครั้งเนี่ย เขาก็จะมีทำอะแดปเตอร์ให้สำหรับ อันนี้คือเป็นตัวอะแดปเตอร์แต่ข้อเสียอีกอันนึงก็คือเผอิญว่าเกียร์เรามีสต็อกลูกค้าต้องการด่วน ทำยังไง ก็เลยต้องทำอะแดปเตอร์ขึ้นมานะครับ ให้ประกบกับเกียร์ตัวนี้เพื่อที่จะใส่กับมอเตอร์ตัวนี้นะครับให้มันเข้ากันได้พอดีอย่างที่ช่างกำลังประกอบให้อยู่นะครับ แล้วก็ค่อยๆประกอบเข้าไปเพราะว่า มันมีข้อจำกัดอีกอันนึงก็คือมันจะต้อง เพิ่มว่าหน้าแปลนเนี่ยมันยึดกับ รูกับ ขนาดของเกียร์เนี่ย ก็ใกล้เคียงกันมากไม่สามารถที่จะสวมกันไปได้ทันทีเลยดังนั้นก็เลยค่อยๆแล้วก็มีวิธีการเพิ่มว่าทีมงานเราก็โชคดีหน่อยผมมีช่างที่ มีความชำนาญในเรื่องของการแก้ไขอยู่แล้วนะครับการออกแบบเราก็จะมีแบบมีอะไรนะครับอันนี้เป็น ส่วนหนึ่งที่อยากจะนำเสนอ เพื่อนๆ ที่ต้องการใช้เกียร์ ถ้าลูกค้าที่ต้องการใช้เกียร์ ซึ่งของเรามี LOC Gear Servo Gear นะครับผมต้องการเป็นรุ่นไหนขนาดไหนเท่าไหร่ใช้กับ Servo ได้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ทำไมถึงบอกว่าได้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเพราะว่า 1 ถ้ามันอะแดปเตอร์ไม่ได้เราก็เปลี่ยนอะแดปเตอร์ สร้างอะแดปเตอร์ขึ้นมาใหม่นะครับส่วน มันจะมีปัญหาไหมเราก็จะมีเรื่องของ safety factor อยู่แล้วนะครับคอยดูว่ามันควรจะใช้เกียร์รุ่นไหนซึ่ง Thaisupport เรามีประสบการณ์ในเรื่องของการบริการเรื่องของ servo Gear ทั้ง servo ทั้งเกียร์มา เกินกว่า 15 ปีนะครับ ผมมั่นใจว่าเราก็มีประสบการณ์ที่จะคอย ช่วยให้กับลูกค้าได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าลูกค้า ท่านใดสนใจเพื่อนๆท่านใดสนใจเกี่ยวกับงาน automation อุปกรณ์ ตัวไหนต้องการอะไรยังไงสอบถามเข้ามาได้นะครับ สามารถ add เป็นเพื่อนเรากับเราได้นะครับคือใน Line นะครับ Official Line Line แอดนะครับเติมแอดข้างหน้า @thaisupport นะครับหรือเข้าไปเยี่ยมชมที่ Website นะครับ www.thaisupport.co.th นะครับ ถ้าสอบถามอะไรแอดเนี่ยก็คือจะมีน้องหรือ ทีมช่างคอยให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ